Roundfinger Channel. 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 Roundfinger Channel.
สวัสดีครับ คุณกำลังฟัง Have a nice brain กับผมนิ้วกลมสราวุธเฮงสวัสดิ์นะครับ ความรู้ขนาดกระชับ สิบห้า นาทีนะครับ แต่เป็นประโยชน์กับชีวิตครับผม อรุณสวัสดิ์เข้าสู่เช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง มกราคมนะครับ ต้อนรับเข้าสู่ Have a nice brain นะครับ เราเจอกันทุกวันเสาร์อาทิตย์นะฮะ จริงๆตั้งใจจะให้ เก้าโมงเช้านะครับ วันนี้ตื่นมาเขียนอะไรสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็เพิ่งโพสต์ไปนะครับ เขียนถึงหลวงปู่ติชนัทฮันนะครับ เพราะว่าท่านเพิ่งละสังขารไปเมื่อคืนนี้นะครับ ก็ขอกราบลาหลวงปู่ด้วยนะครับ ครับผมวันนี้เรามาคุยกันนะครับในหัวข้อต่อให้มีคนพูดถึงเรื่องงี่เง่านั้นล้านคนนะครับ เรื่องนั้นก็งี่เง่าอยู่ดีนะ หัวข้อทั้งตลกนะครับ แล้วก็ทั้งน่าสนใจนะครับ ว่าเออทำไมมันเป็นแบบนั้นนะครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับที่ทักทายกันเข้ามานะครับ อ๋อคุณยุพินบอกว่าฝนตกที่สิงห์บุรีนะครับ คุณศิระเมธนะฮะบอกว่านึกว่าจะไม่มาแล้วนะฮะวันนี้ <laughs> ขออภัยด้วยครับเลทนิดนึงนะครับ คุณแววนภาบอกว่าฟังอเดตอนสัมภาษณ์คุณเอสนุกมากเลยนะฮะโอ้ขอบคุณมากๆครับผม โอเคครับผมขอบคุณทุกคนที่ทักทายเข้ามานะครับ เดี๋ยวเรามาเข้าสู่เนื้อหากันนะครับ ก็ต่อนะฮะจากเล่มนี้นะครับ ก็ เราคุยกันไว้ว่าเราจะค่อยๆไล่เรียงไปเรื่อยๆนะฮะก็ เรามาถึงตอนที่สี่กันแล้วนะครับนั่นก็คือ The Art of Thinking Clearly นะครับหรือว่า ห้าสิบสอง วิธีคิดให้ได้อย่างเฉียบคม Rolf Dobelli นะครับก็ถ้าสนใจอ่านเต็มๆก็ซื้อได้ที่สำนักพิมพ์ WeLearn นะครับ วันนี้ผมหยิบเอาบทบทที่สี่มาชวนคุยกันนะครับแล้วก็ ในบทนี้เนี่ยเขาพูดถึงข้อพิสูจน์ทางสังคมนะฮะว่าข้อพิสูจน์ทางสังคมคืออะไรนะครับผมอาจจะ เรียกมันว่าการแบบบ้าเห่อไปตามกันนะฮะหรือว่า เดี๋ยวเล่าเล่าไปมันจะคิดคำนี้ออกนะครับแล้วก็ถ้าใครคิดคำนี้ออกก็สามารถพิมพ์เข้ามาได้ในคอมเมนต์นะครับ เริ่มต้นแบบนี้ฮะเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเดินทางไปดูคอนเสิร์ตนะครับแล้วเราก็เห็นว่ามีคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยกำลัง จ้องมองขึ้นไปบนท้องฟ้านะครับมีคนกลุ่มเบลเลอร์เลยกำลังยืนมองท้องฟ้าอยู่แบบนี้นะฮะเราจะทำยังไง สิ่งที่เกิดขึ้นแน่ๆก็คือเราจะต้องมองตามนะครับว่ามองอะไรกันอยู่วะนะครับสิ่งนี้เกิดขึ้นอยู่เสมอๆเวลาที่เห็นคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยกำลังทำตามอ่ากำลังทำอะไรบางอย่างอยู่นะครับเราก็จะทำตามแล้วก็เคยมีรายการแบบรายการล้อกันเล่นเนี่ยนะฮะ <coughs> ที่ ทดลองอะไรแบบนี้ก็เช่นมีคนกลุ่มนึง ยืนมองหรือชี้ไปที่ใดที่หนึ่งเนี่ยไอ้เจ้าคนที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ยนะครับก็จะทำตามสิ่งนั้นไปอย่างว่าง่ายมากๆเลยนะครับ อ๋อก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเราด้วยนะ ขอบคุณ Vital Class นะครับ Care for Better Life ใส่ใจทุกรายละเอียดการผลิต ดูแลคุณเพื่อชีวิตที่ดีกว่าคิดถึงคนแคร์คิดถึง Vital Care นะครับขอบคุณ Vital Class นะครับ ต่อกันนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยเขาบอกว่าพอเราเข้าไปในคอนเสิร์ตเราดูคอนเสิร์ตอยู่นะครับแล้วก็มือกีตาร์คนนั้นเนี่ย โซโล่กีตาร์ได้แบบน่าประทับใจมากๆแต่ตอนแรกมันก็เงียบๆนะฮะจนกระทั่งมีคนคนหนึ่งเนี่ยปรบมือขึ้นมาเปาะแปะเปาะแปะแล้วก็เริ่มค่อยๆมีเสียงปรบมือเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆปะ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 สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือผู้คนจะตบมือเนี่ยกันทั้งอัฒจันทร์เลยนะฮะแล้วก็จะกรี๊ดกราดขึ้นมาทันทีเลยทั้งๆที่จริงเนี่ยตอนแรกเนี่ยมันค่อยๆเกิดขึ้นจากคนแค่คนเดียวหรือคนบางกลุ่มเท่านั้นเองนะครับ สิ่งนี้เป็นปรากฏการณ์ที่น่าสนใจนะครับเพราะว่านี่เป็นเพียงตัวอย่างที่ทำให้เราเห็นภาพแต่ถ้าเราลองนึกไปดูเรื่อยๆนะฮะเราจะเห็นว่าไอ้สิ่งที่ผู้เขียนเนี่ยเขาเรียกว่าข้อพิสูจน์ทางสังคมเนี่ยนะฮะหรือสิ่งที่เรียกว่าอุปทานหมู่อ่าผมนึกออกละคำนั้นนั่นเองนะฮะมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ ทีนี้พอหลังจากจบคอนเสิร์ตเขาบอกว่าเราเดินออกมาจากงานคอนเสิร์ตนะครับแล้วก็ไปหยิบเอาเสื้อผ้าหรือว่าของที่ฝากไว้ทั้งๆที่จริงเนี่ยมันเป็นบริการฟรีอยู่แล้วนะครับปรากฏว่าคนข้างหน้าเนี่ยหยอดเหรียญไปให้หรือวางเหรียญไว้ให้บนเคาน์เตอร์นะครับแล้วก็มีผู้คนอีกจำนวนหนึ่งเลยที่วางเหรียญไว้บนเคาน์เตอร์เช่นกันนะฮะเราจะทำยังไง เราก็อดไม่ได้เหมือนกันนะครับที่สงสัยจะต้องวางเหรียญสิบบาทเนี่ยไว้ตรงนั้นด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็ เอ่อสิ่งเหล่านี้นะฮะมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่เสมอในชีวิตประจำวันของเรานะครับผมว่ากระทั่งในทุกเสี้ยววินาทีเลยที่เราเปิดโซเชียลมีเดียเนี่ยมันก็กระทำสิ่งเหล่านี้กับเราอยู่ด้วยเช่นกันเช่นถ้าเกิดว่าเราเห็นโพสต์บางโพสต์ที่มันมีคนแชร์แบบเป็นพันคนเลยนะครับหรือว่ามีคนกดไลค์เนี่ยเป็นหมื่นคนเลยมันอดไม่ได้จริงๆที่จะต้องส่องดูนะฮะว่ามันเป็นเรื่องอะไรวะแล้วฉันจะตกข่าวเนี้ยไปไม่ได้นะครับ ซึ่งไอ้เจ้าอุปทานหมู่หรือที่ Rolf Dobelli เนี่ยเรียกว่าข้อพิสูจน์ทางสังคมเนี่ยนะฮะมันคือตัวแปรสำคัญมากเลยกับการตัดสินใจหลายๆอย่างในชีวิตเรานะครับเช่นการเกิดฟองสบู่หลายๆอย่างขึ้นในสังคมนะครับเวลาที่คนแห่ไปซื้ออะไรบางอย่าง แบบเอ่อเหมือนกับเป็นกลุ่มเดียวกันแบบนั้นนะฮะแห่กันไปซื้อคอนโดแห่กันไปซื้อหุ้นบางตัวนะครับหรือว่าตอนนี้หลายคนก็อาจจะมองว่าเอ๊ะคนก็สนใจเรื่องคริปโตเคอเรนซีเนี่ยกันมากมายด้วยเช่นกันมันมีทั้งเหตุผลของมันแล้วก็มีการแห่ตามกันอยู่ในนั้นด้วยเช่นกันนะครับกับทุกกระแสที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็มีคนที่คิดสละตะกับตัวเองแล้วนะครับตอบตัวเองได้มีเหตุมีผลส่วนตัวก็มีนะครับแล้วก็มีคนอีกจำนวนหนึ่งเหมือนกันที่แบบเออยังไม่ได้คิดอะไรไตร่ตรองแหละยังไม่ได้หาข้อมูลอะไรมากนะครับแต่ว่าในเมื่อคนเขาตามกันไปเยอะๆเนี่ย มันก็น่าจะเป็นเรื่องที่ถูกต้องเรื่องที่ดีงามนี่หว่านะครับก็มีเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันหลอมรวมและไหลรวมเนี่ยอยู่กับวัฒนธรรมของเรามันนำมาซึ่งการแต่งตัวเหมือนๆกันนะครับแฟชั่นต่างๆนานานะครับนำมาซึ่งเพลงฮิตนำมาซึ่งหนังเอ่อบล็อกบัสเตอร์นะครับนำมาซึ่งความเชื่อต่างๆในสังคมแล้วก็อาหารการกินนะครับคือ จะว่าไปในทุกมิติของชีวิตเนี่ยมันมีการแห่ตามกันด้วยกันทั้งสิ้น แต่มันก็มีโอกาสนะครับที่มันจะสร้างเรื่องร้ายเนี่ยให้เกิดขึ้นกับชีวิตได้ด้วยเช่นกันเช่นถ้ารุนแรงที่สุดเนี่ยก็สามารถที่คนเราเนี่ยจะแห่ตามกันแล้วก็ไปฆ่าตัวตายร่วมกันในลัทธิที่เป็น อุปทานหมู่แบบนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ในนี้พูดถึงตัวอย่างหนึ่งที่ชัดเจนมากๆแล้วก็ผมก็เคยเอาตัวอย่างนี้เนี่ยมาเล่าใน Haveaniceday แล้วด้วยเช่นกันนะครับก็คือโซโลมอน แอชนะฮะเป็นนักจิตวิทยาตั้งแต่ในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เนี่ยเขาสนใจเรื่องนี้ครับว่าคนเราอ่ะมันจะคิดผิดเพี้ยนไปได้มากมายขนาดนั้นจริงๆหรือนะฮะแล้วก็ออกแบบการทดลองที่มันฟังดูตลกมากนะฮะตอนที่เรารู้ว่าจะทดลองแบบนี้เนี่ยนั่นก็คือนำคนเนี่ยมากลุ่มหนึ่งนะฮะมาเข้าร่วมการทดลองแล้วก็มีเส้นสามเส้นนะครับ วางไว้ตรงหน้านะฮะเช่นเส้น A เนี่ยอาจจะห้าเซนติเมตรนะครับเส้น B ก็อาจจะ เอ่อสักสิบเซนติเมตรนะครับแล้วก็เส้นอ่ะต้องเอาให้เอาให้แบบเพี้ยนกว่านั้นอีกนะฮะคือสมมติอ่ะเส้นแรกสิบเซนติเมตร เส้นที่สองเนี่ยอาจจะประมาณสักห้าสิบเซนติเมตรเลยนะครับแล้วก็เส้นที่สามเนี่ยอาจจะอยู่ที่ประมาณยี่สิบเซนติเมตรก็จะเห็นว่าความยาวของเส้นสามเส้นนี้มันแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะฮะมันเหมือนกับว่าคุณเอาไม้ ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆเหมือนกับเอาไม้โปรเนี่ย <laughs> มาต่อกันสามอันนะฮะแล้วก็ไม้โปรอันนึงแล้วก็ไม้โปรสองอันเนี่ยมันเห็นชัดๆอยู่แล้วว่าอันไหนยาวอันไหนสั้นกว่ากันนะครับแล้วเขาก็ให้เส้นอีกเส้นหนึ่งที่เป็นเส้นต้นฉบับนะฮะมาซึ่งเส้นนั้นเนี่ยเป็นเส้นยาวยี่สิบเซนติเมตรนะครับก็แน่นอนมันชัดเจนมากว่าอันไหนมันเท่ากับอันไหนนะครับแล้วก็ให้กลุ่มผู้ที่เข้าร่วมการทดลองเนี่ยชี้ครับว่าตกลงแล้วเส้นไหนยาวเท่าเส้นต้นฉบับซึ่งมันควรจะหัวเราะเพราะมันเห็นอยู่คาตาแต่สิ่งที่ผู้นักจิตวิทยาคนนี้ทำเนี่ยก็คือว่าให้ส่งหน้าม้าเนี่ยเข้าไปในการทดลองนะครับห้าคน ก็แปลว่าถ้าในห้องนั้นเนี่ยมีอยู่หกคนมีเราที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ยคนเดียวที่เหลือเนี่ยหน้าม้าล้วนๆนะฮะแล้วหน้าม้าทุกคนเนี่ยชี้ไปที่เส้นที่มันสั้นที่สุดนะฮะ <laughs> ซึ่งเราก็แบบหืม มันใช่เหรอคือชี้ไปที่เส้นสิบเซนติเมตรแบบนั้นนะครับ แล้วทุกคนก็ชี้ไปอย่างมั่นอกมั่นใจมากสิ่งที่เกิดขึ้นครับก็คือว่าผู้ที่เข้าร่วมการทดลองเนี่ยต้องตกเป็นเหยื่อนะฮะแล้วก็ชี้ไปในเส้นเดียวกันกับกลุ่มที่ชี้เส้นที่มันผิดเห็นเห็นนะฮะการทดลองนี้มันตลกมากนะครับแล้วก็มันทำให้เห็นความไร้สาระของมนุษย์มากๆว่าเออนะเวลาที่เราเห็นกลุ่มเนี่ยเขาคิดผิดเหมือนกันหมดเราก็ยังไม่กล้ายืนยันสิ่งที่ถูกต้องด้วยซ้ำนะครับและนี่อาจจะมีผลในเรื่องของจิตวิทยานะครับว่าเออมันก็เป็นอุปทานหมู่ส่วนหนึ่งว่าเอ๊ะหรือฉันผิดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็อาจจะเป็นความกลัวก็ได้นะครับว่าถ้าเราออกไปนอกจากกลุ่มเนี่ย <clears throat> เราจะไม่ถูกนับรวมอยู่ในกลุ่มนั้นหรือเปล่าซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เข้าใจในธรรมชาติของมนุษย์มากๆนะฮะเขาบอกว่าลองย้อนกลับไปถึงสมัยบรรพบุรุษของเราแล้วเราต้องออกไปล่าป่านะฮะเอ่อไปล่าสัตว์เก็บของป่าเนี่ยนะฮะแล้วก็ต้องมีสัตว์ร้ายมากมายใช่ไหมครับสมมุติว่ากลุ่มเราที่ออกไปล่าสัตว์ด้วยกันเนี่ยแล้วเขาอยู่ๆฟึบเขาก็ตะโกนขึ้นมาแล้วก็วิ่งไปในทิศทางเดียวกันเนี่ยเรายังไม่เห็นสัตว์ร้ายตัวนั้นนะครับแต่ว่าเราจะบอกตัวเองว่าไม่ฉันเป็นคนมีเหตุมีผลฉันเป็นคนมีสติฉันจะยืนอยู่ตรงนั้นสักพักนึงแล้วก็ลองดูก่อนว่ามันมีงูพิษหรือเปล่าหรือมันมีสิงโตวิ่งมาทางนี้หรือเปล่านะฮะคือเป็นคนที่ฉลาดมากแบบนั้นเนี่ย คุณอาจจะตายได้ เพราะระหว่างที่กำลังมีสติอยู่เนี่ย <laughs> สัตว์ร้ายตัวนั้นเนี่ยมันอาจจะพุ่งมาจู่โจมเราเรียบร้อยแล้วก็ได้นะฮะเพราะฉะนั้นสัญชาตญาณครับมันบอกให้เราทำตามกลุ่มก่อนแล้วก็วิ่งไปตามกลุ่มก่อนนะฮะไม่เสียหายอย่างน้อยเนี่ยรอดตายแล้วเราก็ล้วนแล้วแต่เป็นลูกหลานเนี่ยของบรรพบุรุษที่วิ่งหนีตามกลุ่มแบบนี้มาทั้งสิ้นเราจึงแต่งตัวตามกันนะครับเราจึงแห่ไปซื้ออะไรเหมือนๆกันนะครับแล้วก็เราก็เลยทำตามสิ่งที่คนอื่นทำโดยที่บางครั้งยังคาใจด้วยซ้ำว่ามันใช่เหรอวะนะฮะ <laughs> แต่มันช่วยไม่ได้จริงๆเพราะว่าเราวิวัฒนาการแล้วก็เติบโตมาเนี่ยแบบนั้นนะครับ ก็มีอะไรอีกหลายๆอย่างที่มันถูกใช้เทคนิคแบบนี้นะครับเช่นทอล์กโชว์นะครับละครหรือว่าละครตลกนะฮะหรือรายการโทรทัศน์ที่ตลกเนี่ยเขาก็ใส่เสียงหัวเราะใช่ไหมครับไปในมุกตลกที่เขาอยากให้เราขำมันก็หัวเราะนำไปละเราก็จะหัวเราะตามนะครับ ตัวอย่างที่เขาบอกว่าชัดมากๆอีกอันหนึ่งเนี่ยก็คือเอ่อโจเซฟ เกบเบลนะฮะที่เป็นรัฐมนตรีกระทรวงโฆษณาชวนเชื่อเนี่ยของนาซีตอนนั้นเนี่ยแถลงกับผู้ผู้ฟังเนี่ยจำนวนมากเลยแล้วก็ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม นะครับโดยที่บอกว่า พวกท่านทั้งหลายเนี่ยชาวเยอรมนีทั้งหลายเนี่ยต้องการสงครามในแบบที่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดใช่ไหมนะฮะแล้วก็บอกว่าถ้าท่านต้องการสงครามที่มันเด็ดขาดแบบนั้นเนี่ย ท่านต้องการความรุนแรงที่มันเกินจินตนาการไปเลยใช่ไหมนะครับคือเหมือนกับปลุกระดมให้ผู้คนเนี่ย ตอบรับสงครามที่มันรุนแรงขั้นสุดนะฮะแล้วปรากฏว่าหลังจากพูดเสร็จเนี่ยฝูงชนก็โห่ร้องกึกก้องนะฮะซึ่งผู้เขียนเนี่ยเขาบอกว่าถ้าคุณลองไปให้คนแต่ละคนเนี่ยยื่นกระดาษนะฮะและให้เขากาเลือกว่าคุณต้องการสงครามที่มันแบบสร้างความรุนแรงให้กับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยแบบพังพินาศไปเลยฆ่าชีวิตผู้คนจำนวนมหาศาลเนี่ยคุณอยากให้เป็นแบบนั้นไหมแล้วให้เขาติ๊กนะฮะว่าเอาช่องไหนเอาช่องที่ใช่หรือไม่เนี่ย มันไม่มีทางที่คนจำนวนมากจะไปติ๊กว่าใช่เล่นงานมันเลยเอาให้มันตายไปให้ไม่เหลือซากนะครับ แต่พอมันอยู่กับกลุ่มคนเนี่ยมันเป็นแบบนั้นเรื่องพวกนี้น่าคิดมากนะครับว่าเวลาที่เราอยู่ท่ามกลาง กลุ่มคนจำนวนมากแล้วเขาโห่ร้องกันด้วยความกึกก้องยินดีเนี่ยนะฮะกับเรื่องของสิ่งที่คนคนนึงปราศัยอยู่เนี่ย ถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกคนเห็นด้วยแบบนั้นจริงๆหรือนะครับทุกคนสนับสนุนการกระทำเหล่านั้นเนี่ยจริงหรือเปล่านะฮะแต่มันเป็นการแห่ตามกันมันเป็นอุปทานหมู่ที่มันเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติหรือเปล่านะครับและบางทีเนี่ยสิ่งนั้นมันกลับให้มันเหมือนกับการให้ ใบอนุญาตนะครับในการที่คนคนนั้นเนี่ยจะทำสิ่งนั้นได้ไปแล้วเรียบร้อยนะครับซึ่งแน่นอนว่าแวดวงการตลาดแวดวงโฆษณานะครับก็ใช้สิ่งเหล่านี้เนี่ยอยู่มากมายเต็มไปหมดแล้วก็รวมถึงแวดวงการเมืองด้วยถ้าเขาบอกว่าคนจำนวนมากเนี่ยกำลังเทมาทางนี้นะครับหรือว่าคนจำนวนมากได้ลองใช้แล้วคุณได้ลองใช้แล้วหรือยังนะฮะในนี้เนี่ยผู้เขียนก็บอกว่าคุณต้องตระหนักไว้ในใจเสมอเลยว่าเวลาได้ยินคำโฆษณาทำนองนี้นะฮะให้ทดไว้ในใจว่าของที่คนส่วนใหญ่ชอบอาจจะไม่ใช่หรือได้หรือเห็นด้วยเนี่ยนะฮะไม่จำเป็นเสมอไปที่มันจะเป็นของดีหรือสิ่งที่ถูกต้องเพราะจากตัวอย่างทั้งหมดที่ได้เล่าเล่ามาทั้งหมดเนี่ยนะฮะเราก็ได้เห็นได้ชัดเจนว่าแม้กระทั่งเส้นที่มัน ยาวกว่าหรือสั้นกว่าเห็นเห็นเนี่ยมันผิดเห็นเห็นเนี่ย คนก็ยังเอ่อหลอกเราได้นะฮะให้เราชี้ไปในทิศทางเดียวกับเขาแม้กระทั่งกลุ่มคนที่ยืนมองท้องฟ้าที่ว่างเปล่าเขาก็หลอกเราได้เหมือนกันที่ทำให้เราแหงนหน้าขึ้นไปมองท้องฟ้าที่มันไม่มีอะไรเลยเพราะฉะนั้นหลายครั้งเนี่ยชีวิตเราอาจจะถูกโน้มน้าวไปสู่เรื่องที่มันงี่เง่ามากๆก็ได้นะครับแต่เมื่อคนจำนวนมากทำในสิ่งงี่เง่าที่เหมือนกัน เรากลับรู้สึกว่าสิ่งนั้นมันงี่เง่าน้อยลงนะฮะแต่รอฟโรเบลลี่เนี่ยพยายามจะบอกว่า ช้าก่อน คุณควรเชื่อสิ่งที่วิลเลียม ซอมเมอร์เซต มอมเนี่ยเคยเขียนไว้นะฮะบอกว่าต่อให้มีคนพูดถึงเรื่องงี่เง่านั้น ห้าสิบ ล้านคน มันก็ยังคงเป็นเรื่องงี่เง่าอยู่วันยังค่ำนะครับ เพราะฉะนั้นกระแสอะไรก็ตามนะครับ การแห่ตามอะไรก็ตาม ถ้าเรามีโอกาสที่จะหยุดนิ่งสักนิดหนึ่งนะฮะ ไม่จำเป็นจะต้องวิ่งไป เพราะว่ามันไม่ใช่สิงโตที่เราจะต้องวิ่งหนีแบบในยุคบรรพชนของเราแล้วนะฮะ ไตร่ตรองหาข้อมูลนะครับ วิเคราะห์มันด้วยเหตุผลส่วนตัวสักนิดหนึ่ง ไม่จำเป็นจะต้องทำตามฝูง หรือว่าทำตามสิ่งที่เขาแห่ตามกันก็ได้นะครับ ถึงตอนนั้นเนี่ยเราอาจจะมีทางเลือกที่มันสมเหตุสมผลมากกว่า แล้วก็ถูกล่อลวงไปกับกระแสที่คนแห่ตามกันเนี่ยได้น้อยลงก็เป็นไปได้นะครับ ทั้งหมดนั้นคือเนื้อหาของ Have a Nice Brain นะฮะที่นำมาฝากกันจากหนังสือเล่มนี้นะฮะ The Art of Thinking Clearly Rolf Dobelli นะครับสำนักพิมพ์ We Learn นะครับก็สามารถหาซื้ออ่านกันได้นะครับ แล้วก็ให้คะแนนความพึงพอใจกันได้เช่นเคยนะครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ นะครับ ฟังแล้วชอบไหมเป็นประโยชน์ไหมนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเราด้วยนะครับ Vital Class นะครับ Care for Better Life ใส่ใจทุกรายละเอียดการผลิตดูแลคุณเพื่อชีวิตที่ดีกว่า คิดถึงคนแคร์คิดถึง Vital Class นะครับ แล้วก็สามารถร่วมสนับสนุนนะครับ Have a nice day Have a nice brain นะฮะ ได้ตามเบอร์บัญชีที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนะครับ ก็แล้วก็ถ้าชอบก็ฝากแชร์คลิปนี้นะครับ แล้วก็กด subscribe กันไว้ได้เช่นกันนะครับ พรุ่งนี้เจอกันตอนเช้านะฮะ ตั้งใจว่าอาจจะขยับขึ้นไปเช้านิดหนึ่งนะครับ อาจจะสัก แปดโมงนะครับ หรือ เจ็ดโมงนะฮะ เดี๋ยวยังไงก็จะขึ้นเตือนตึ้งดึงดึงขึ้นไปนะฮะ ก็กด subscribe กันไว้ได้นะครับ กดกระดิ่งกันไว้ด้วยก็ได้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับผม ขอให้ทุกคนสมองแข็งแรงครับ Have a nice brain ครับ